อย่างโอ้ โอ้กำลังม่วนอยู่เนี่ย
เจ้าบ่ได้ว่าอันดูเปิ้นก็กำลังสูบอกสูมาเอีย
โอ้ก็ชูแม็กอะ
เพราะว่าป่าแจ้เกลือเปิ้นก็ห้องป่าเก็มป่าหมิ่นหมิ่นเปิ้นห้องหาโอ ฮะตบมือบ่เข้าจังหวะฮะ
ฮะโอ้ย อ๋อแปลว่าจังหวะมันผิด
เนี่ยแม่หูเฮาก็ได้ฟังจุงฟังปีเนอเพิกช้ายนี่นะอันหูเบิกขวานี่ฟังปะเลี้ยงประกบปบมือแปะแปะแปะเนี่ยประเด็นเนี่ย
โอ้ก็ดีแล้วเราไปมาใส่จังหวะเฮ้ยจึงจึงจึงเดป้องป้องจึงจึงจึงเดป้องป้องจึง
ฮะมัน อุ้ย
จึงจึงป้องป้องจึงจึงจึงป้องป้องจึงจึงจึงป้องป้องจึง
เฮ้ย
จึงจึงป้องป้องจึง
ไอ้ยังพยังปะเต้นอีก้อมาเดี๋ยวนะ
จึงจึงป้องป้องจึง จึงจึงป้องป้องดึงตึงตึงป้องป้องดึงตึงตึงป้องป้องตึงคลองคลองคลองป้องจึงจึง
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ยังพยังปะเต้นอีก้อ
เต้นผัดตัน ก็จะได้เต้นผัดตันกันมาเดียวเนี่ยฮะ
พยังปะไปเต้นอีก้อว่าทำน้ำหูอ่ะ
เนี่ยมันมันนานถ้ามันฟ้อนอย่างมันนานแผว
มันนอนแถวอี
อันนี้มันฟ้อนได้กี่เข้าดิ
โอ้ถ้าเต้นอีก้อนี่มันโวยหน่อยอ่ะโอ้เดี๋ยวต้องแกงก้นเนาะ
โอ้เจ๊กะ ปัดเต้าก่อนฟ้อนเล็บกะปัดเต้า
โอ้ อันนี้พี่น้องจากตังใดเจ้า เดี๋ยวยังบอกพ่อนี่ประมาเป็นลำรถเนี่ย
ฮะ โอ้ต้อนรับตัวเองนะครับผมอันนี้
โอ้ สวัสดีเจ้าอันนี้พี่น้องตังใด
อันนี้หัววัดจากวัดอย่างครับ ฮะ สันปะตองอะครับที่บ้านอย่างครับ
โอ้
ฮะ
บ้านกลาง
บ้านกลาง ปะตอน
ปะนะ ปะซางปะนางปะตันปะอย่างกบเดี๋ยวนี้
ปะ ปอดเหนือเมื่อมา
ปะใจ
ดอกไม้
อันนั้นมันเพลง
แล้วเขาบอกได้ยินน่ะ
บ้านอย่างก็แม่
พอเลี้ยง พอเลี้ยงมันต้องตบมือเนอะพอเลี้ยงเนอะ ฟ้อนได้ครับ
บ้านป่านาง พระนางบ้านผานางอ๋อผานางก่ะ
ก็ตัวเป็นคนสาวปะตองยายสู่บังหุจักไอ้ชัยวัฒน์
อ๋อ เป็นลูกผานางมะพี่น้องผานางเหรอ อ๋อหน้ากากเขียนหัวลิ้นน่ะ ว่ากะไปตั้งอัน
ไปตังใด
ตัดใหม่ปะกะ
ตังใดโอ้ประตูเจียงใหม่น้ำมาการกลมกะ
กว่าคนเมืองเป้าครับ
สดนั่นน่ะตะสินกะ อ่ะ ไปตั้งเก้าบุญมาอีก
โอ้ต้อนรับตัวเนอร์
ฮะ อ๋อปะโลวงแหวนรอบสองมากะ
เจ้า แม่ละแม่ละแต่วันนั้นนะ
โอ้ไปละไปเลยสู่เขาเนี่ยบ่มีสาระสาระอย่างสักอย่าง
ก็หัวเลี้ยนนะเข้าเข้าตามบ้านเปียงหน่อยน้องเหย
อ๋อ เจ้าไปกินไปตานตังในก่อนนะแม่เนื้อก็เดี๋ยวปิ๊กมานั่งฟังซอนะเจ้า
ครับ เจ้า
ยังได้ถึงได้เตียวมาตังแพะ รถจอด ถึงได้เตียวมากายเพะเนาะ
โอ้มาจะไหลเนอะนะครับ
หูบัดฟังบัดดีฟังบัดที
เออ ก็โหบดีก็ว่าสู่กล้องมันไปเนี่ยฮะจังว่าปันหมอนโกนนะตั้งแน่น่ะ
ม่วนค่ะพอตบมือเข้าจังหวะกับเราปะเลี้ยงจ้างเช้าอ๋อ
อ่ะ เจ้า เอาเอาใหม่เอาซัดๆเนอะรอบนี้นะได้นะอาเจ้า
เออฟังดีๆกะ
เดี๋ยวนี้กินกันเนาะเบิร์ดมีกูเต้นนะจะโยกไปก่อน
อย่าไปโต๊ะมันฟ้อนเอาก็พอละ
แหม
ฟ้อนเอาปะเลี้ยงฟ้อนเอาเออฟ้อนเออบ่ต้องตบฟ้อนเอา
เอาฟ้อนเอาเออ ใส่จังหวะเฮ้ยเรียบร้อย กั้งกั้งจวงจวงไปด้วยกันหมด
ฟังดีๆนะไอ้ชัยวัฒน์เนอะเจ้า
เจ้าไอ้เอาฟังใหม่
ก็เป็นว่าคำโซมีตึงดีตึงหายเหมือนนักเลงเล่นท้ายบาได้มันก็ดีจับหายมันก็หายจับดีมันก็ดีก่อนมาไอายปีขันคำกัดจะโตป่าแจ้เกลือเปิ้นก็ห้องป่าเกมละอันที่ป่าเหม็นเหม็นเปิ้นห้องหาโอ หาโอ หาโอ
โอ้ได้ยินแล้ว
ซอดีๆตึงบ่มีคนโหจะจักเห็นเข้าโคไปเล่นจิงโจ้ไทยนา
ขี้หูปกระเด็นเนาะ โหกะโหกะเข้าใจแล้ว
ใครจะเป็นฝ่ายร้องใครจะเป็นฝ่ายต่อให้หันแปะก็พอเอาป้อป่าฝ่ามาซอบ้านเฮาตึงสนุกเฮฮาซอไปซอมาไปจุข้าใจขึ้นสู้ก็บอกไม่สู้ก็บอกสู้ก็บอก
เอาสู้ ก็บอกเราไม่สู้ก็บอก
ถ้าน้องละสิ้นออกยาวบ้านจะแตกตุง
ฮัลโหลฮัลโหล แหมมัน
โอ้สุมาต้นหน้าอายกะ
บทบาทอย่างนี้ เอา
โอ้
ไอ้มันน่าน่ะ
เลยน้อง
เก่งสินโลกเจ้าบ้านจะแตกตึงจะไปแม่ทัดหนึ่งอันลอดนางอันลอดตาอันโคนะอย่างไอ้บะใจจะทำนะบดา
โอ้ เละโหดอะ แยะ
มาเอาใจงาสักงาทานะเป็นน้องนะเปิ้ลหูมายังได้เอาอกเอาใจพี่น้องนะวงใหญ่เปิ้ลมาก่อนนะจนพร้อมนะหันในงานนี้ก็มอกงานละอ่อนกำเดียวจะฟอนจกเป็นกำนะเป็นกำ
ฝากโจ๊กแต่นะประมาณตะกี้น้องก็ไปโจ๊กมาแล้วแต่จังปี
จกยัง
โจ๊กป้าฉานในวัด
เอานึกว่าโจกอันนั้นนี่
โอ้เชียงไปสามร้อยได้กระติกหน่อยแห่ชองแกนได้หม้อแห่แกนนี่แม่เฮ้ย
เปิ้ลเขามาฝากมันไว้
ดวงเฮาหมมีไม่ได้รางวัลใหญ่ก็เปิด
กะเอน้องนาคันคำฮือซอกันนะเต็มที่เข้ามานะวันนี้เอาทองแกะกะทองแกนนะซอนะเอาใจนะพดยามตะวันแรงเอาใจนะแฟนแฟนกับพี่น้องอาเจ้าบ้านนะมีเงาเต้าได้ใส่ไปงะจูนมดก้อนตะวันบัดโตกะตึงบักโหกแจกแทน
อ๋อห้ามหกห้ามลง
อันนี้มาเกี่ยวเนาะ <laughs> อะไรน้อง
จะซออย่างใดให้เอาใจอ้ายว่าไอ้เป็นจ้างตีนหน้าน้องจะเป็นจ้างตีนหลังเปิ้นว่าบทบาทนี้จะเอาใจคนฟังเพื่อปีอายวัดดับเขาก้อยลองก่อนจะซอเรื่องอย่างให้อายว่ามาเลยจังซอตึงจะเคยกับชัยวัดกู้ซ้อน
เจ้า โด
ฐานะก็เฮาเป็นละอ่อนกำเดียวก้อยได้ มาฟัง
อ่า ประเดี๋ยวนี้ตัวก้นนะประเดี๋ยวนี้นะ
เจ้า ชัยวัฒน์ขันคำจะเอาใจปีน้อง จะลวดเจิญเธอมาฟังกัน มาน้องมาแล้วหน้าแฟ จากแฟนจะรีบมาฟังกัน
อันละวา
เสียงนี้แฟนคงจำได้
เสียงนี้แฟนคงจำได้
เสียงนี้แฟนคงจำได้ ไม่ใช่เสียงใครเสียงอีน้องขันคำ
อ๋ออันนี้เป็นเสียงของน้องคันคำเนาะ
ขันคำ
คันคำครับ
โอ้ โอ้มาแหละจบแล้วเหรอ
จบละ
จบแล้ว
โอ้มาหมอฮะ
โอ้พี่ตะอยากกะไม่ได้สักเช้าหรอ
โอ้จะน้องมาน้ำมนต์ละกะ
แล้วแล้ว
จะเอาใจนะท่านที่เขาแรปพ่องก็ซุปนะกรอบแก๊บนะพ่องก็ใส่ส้นสูง <laughs> ลวดสวัสดีนะแม่ป้านะเอาลุงลวดพอละขอบคุณนะตึงละอ่อนนะต้นเต้นนะอยู่กับไฟฟ้าก็ต้องนะแม่นะกลัวฝนเพื่อกลัวก้าลมนะก๊อบกิ่งนะไม่แห้งลวดนะขอละขอบคุณก็ตึงละอ่อนนะต้นเต้นที่มีหอมช่องแก้นนะมีหูดังช่องหู
โอ้ โต เจ้า ที่มีไอ้ยังสองแกนก็
หอม
โอ้ทำไหน
หอมหอมคนเนี่ย
โอ้
เอามันเป็นธรรมดาเนาะ
โอ้มันก็มีเหมือนกันนะกับปัจจัยไผ่บ่มีกับพิการกะ
เอ้ามาละเวยเอ้ยมาละวา
เฮ้ย
มา
เฮ้ย
ละเวยเอ้ยมาละวา
จ๊ะ เอ้ย
มาละเวยเอ้ยมา
เอ้ยมา
ละวามาละเวยเอ้ยมา
เอ้ยมาละวะ
ละวาฉันนี้หรือชื่อชัยวัฒน์นะพี่หลายน้องรักและโปรดจงนะเมตตาเอ้ามาละเวยเอ้ยมาละวามาละเวยเอ้ยมาละวาเธอนี่เรือชื่อคันคำพี่น้องคนฟังและโปรดจงนะเมตตาเอ้ามาละเวยเอ้ยมาละวามาละเวยเอ้ยมาละวามาละเวยเอ้ยมาละวาเอาใจศรัทธาตั้งหน้าพี่น้อง
อะไร ใช่จ้า เอ๊ะแล้วมันแล้วมันเป็นอีกีเก่ากะ
<laughs> อ๋อปีเกได้สามวันมันลอยออก